ดีค่ะ วันนี้นะคะ ฝนก็ตกทั้งวันนะคะ ฝนก็ตกทั้งวันเลย ฝากแม่ๆนะคะ ติดตามนะคะ ช่องน้องพรทิพย์ของเราด้วยนะคะ น้องเพิ่งจะแต่งตัวนะคะ น้องเพิ่งจะแต่งตัวนะคะ ดูได้นะคะ แม่น้ำหวานนะคะ แม่น้ำหวานของเรานะคะ สวัสดีกินอย่างเดียวนะคะ แม่น้ำหวาน น้ำมนต์นะคะ น้ำมนต์ วิ่งเล่นใหญ่เลยค่ะ
แม่
บรรยากาศดีทั้งวันนะคะ
เรียนนะคะลูกนะคะมาเที่ยวนะคะ
น้ำก็ท่วมนะคะ รอบด้านก็คือน้ำขาวไปหมดนะคะ ก็คือเหลือแต่ตรงนี้นะคะ ที่ช้างอยู่ที่เป็นที่สูงนะคะ น้ำก็อยู่รอบด้านไปหมดนะคะ
โอ้ยฝนนะคะพี่น้องเลย
แวะมาดูความน่ารักของน้ำมนต์เรานะคะ
ตกนะคะ
น้องจะเตะบอลแล้วค่ะ น้องจะเตะบอลแล้ว ดูนะคะ น้องเตะบอล
มาเดี๋ยวแม่เอากล้วยให้มา
น้องก็จะเตะบอลนะคะ เล่นสบอลนะคะ ดูนะคะ เล่นสบอลยุบเลยค่ะ
สวัสดีนะคะ ดูนะคะแม่
น้องก็อยู่เฉยๆไม่เป็นนะน้องน้ำพลอะไรก็ไม่รู้นะคะดุกดิกดุกดิกดุกดิกนะคะ
มาจะกินกล้วย
ดูนะคะดุกดิกดุกดิกนะคะ
มา อะไรคะ ค่ะโอเคค่ะน้องดีค่ะ มาน้ำมนต์มาก่อนน้ำมนต์เดี๋ยวโอ้ยกินก่อน น้ำมนต์ มนต์มานี่แล้ว
น้องพรทิพย์ของเรานะคะ
มา เอากล้วยโอเค เออมาเอากล้วยเร็วแล้วกินกล้วยเร็ว
ไม่รู้ท่าอะไรนะคะ ก็ควรก็ตั้งใจนะคะ เขียนให้นะคะ ก็ควรเขาก็ตั้งใจเขียนให้มากเลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามน้องพรทิพย์ของเราด้วยนะคะ ช่องเล็กๆนะคะ ทาง YouTube นะคะ แม่ๆทุกท่านนะคะ ฝากด้วยค่ะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับน้องนะคะ ฝากติดตามน้องพรทิพย์ของเราด้วยนะคะ
อุ้ยมันไม่แรง เลย
พ่อควรก็ แต่งหน้าให้กับน้องพรทิพย์นะคะพ่อควรก็แต่งหน้าให้กับน้องพรทิพย์เรานะคะ สวยค่ะ
ตอนนี้นะคะกล้วยนะคะก็ใช้นะคะมีแบบสีใหญ่ๆเลยนะคะ เหลืองอร่ามเลยนะคะ ได้นะคะ
ฝากติดตามน้องด้วยนะคะ ฝากติดตามน้องทางช่อง YouTube นะคะ น้องพรทิพย์นะคะ
โครงสร้างของ คิดว่าแต่เขาจะเป็น
น้องจะสวยนะคะ วันนี้แต่งหน้าแต่งตานะคะ เพื่อที่จะขายผลไม้ออนไลน์นะคะ ตอนนี้ น้องพรทิพย์
ที่จะเข้า4 เดือน ก็ถือว่าพัฒนาการของเขาดี
ไม่อยู่เฉยๆนะคะ ลุกดิกลุกดิกเหมือนกันกับน้ำมนต์เลยค่ะ
น้ำมาเลย ไม่ชอบเล่นน้ำ
แม่ควรก็ขอจบไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ ไลฟ์หน้าเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ